ในโปรแกรม VSCode นะครับเราสามารถแบ่งพื้นที่การทำงานออกเป็นหลาย ๆ ส่วนได้นะครับ ผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Editor Layout นะครับก็คือมาที่ส่วนของ View Editor Layout แล้วก็มาเลือกรูปแบบของ Layout นะครับก็คือรูปแบบพื้นที่นะครับ ถ้าเป็นคอลัมน์ก็คือแนวตั้งนะครับ อย่างเช่นผมต้องการอยากจะได้คอลัมน์2คอลัมน์ก็เลือกเป็น two column ก็จะได้พื้นที่มา 2 พื้นที่นะครับก็คือซ้ายขวา หรือถ้าผมต้องการอยากจะให้มีพื้นที่ด้านบนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น split up ก็จะมี 3 พื้นที่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะประกอบไปด้วยซ้ายบนกับซ้ายล่าง ซ้ายบนนะครับให้ทำอะไรผมก็จะนำเอาพวกไฟล์ต่างๆนะครับ มาเปิดในพื้นที่ซ้ายบนเนาะหรือว่าซ้ายล่างนะครับ อยากจะให้ทำอะไรนะครับ ด้านขวาให้ทำอะไรก็จะทำการลากไฟล์ต่างๆ ไปเปิดในแต่ละพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งพื้นที่การทำงานนะครับ โดยแต่ละพื้นที่นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นกรุ๊ปนะครับ เราสามารถดูกรุ๊ปได้ผ่านคำสั่ง Open Editor นะครับกรุ๊ป1มีแท็บอะไรบ้างกรุ๊ป2มีแท็บอะไรบ้างนะครับกรุ๊ปที่ 3 มีแท็บอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่การทำงานในโปรแกรม VSCode นะครับผ่าน Editor Layout นั่นเอง